สนับสนุนโดย ยันฮีโคเพน บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
กลับมาช่วงนี้ค่ะติดตามย่อโลกเศรษฐกิจกับคุณแอนทวีรัตน์นะคะไปดูที่เกาหลีใต้กันบ้างนะคะเกาหลีใต้จริงๆเดือนมีนาคมนี้เนี่ยถือว่าตัวเลขการส่งออกทำได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าเบ็ดเสร็จก็ยังประสบปัญหาขาดดุลการค้าอยู่ดีค่ะเพราะว่าวิกฤตทางด้านของพลังงานที่ว่านี่แหละค่ะทำให้เกาหลีใต้จำเป็นจะต้องนำเข้านะคะพวกพลังงานต่างๆทั้งน้ำมันก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินในราคาที่มันแพงขึ้นมากกว่าปกติหากกลบลบไปมาสุดท้ายก็ยังขาดดุลการค้าอยู่ดีนะคะคุณแอนค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเดือนมีนาคมตัวเลขการส่งออกของเกาหลีใต้นะคะดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้แต่การนำเข้าด้วยราคาพลังงานของตลาดโลกที่สูงขึ้นก็ทำให้เขาขาดดุลจนได้นะคะแต่ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ